สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ มาดู พาไปดูบรรยากาศนะครับผม ฟ้าหลังฝนครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับผม บรรยากาศฝนตกมันก็จะเย็นแบบนี้แหละนะครับผม สดชื่นนะครับ ตอนเช้ามาก็เย็นสบายนะครับผม วันนี้อากาศเย็นดีนะครับผม ตอนเช้านะครับ นี่ครับ ตอนเช้าอากาศดีมากครับ ดูแล้ว ต่างคนต่างไปทำงานกันนะครับ ยังไม่หยุดนะครับ วันนี้วันที่ 12 นะครับผม ยังไม่ถึงเวลาหยุดนะครับเนาะ แต่พนักงานที่เขาทำงานประจำก็หยุดนะครับผม หยุดสงกรานต์เนาะ แต่อย่างผมนี่ไม่มีวันหยุดครับผม วันหยุดเป็นยังไงมันสะกดไม่เป็นครับผม ครับ บรรยากาศ ดูบรรยากาศนะครับ ไปดูกัน เย็นสบาย เย็นชื่นใจเนาะ หลังฝนตกนะ ดูนะครับผม ขับรถถ่ายบรรยากาศตอนไปทำงานด้วยนะครับผม อยากให้ตกทุกวันนะครับผม ตกตอนที่เรานอนนะ นอนสบายนะครับ ตอนเช้ามาก็ บรรยากาศก็แบบนี้แล้วนะครับผม มันเหมือนจะมีละอองอยู่นะครับผม มันเหมือนมีน้ำหมอก คล้ายๆ กับน้ำหมอกอะเนาะ เพราะว่ามันร้อนมาก โอ้โห นะครับผม ร้อนอย่างมากๆ เลยอะ ดีนะครับ ตกแบบไม่มีพายุมาแบบนี้ โอเคนะครับผม อะไรก็ไม่เสียหายนะครับผม บรรยากาศสองข้างทางนะครับ เขาไปทำงานนะครับ เพื่อนไปชมบรรยากาศฟ้าหลังฝนครับผม เป็นอย่างนี้นะ ฟ้าหลังฝนนะครับผม มันก็ต้องสดใสเสมอ สดชื่นใจนะครับผมเนาะ ชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะครับผม ฟ้าหลังฝนก็คงจะเป็นแบบนี้นะครับผม จากที่เคยร้อนอบอ้าวชีวิตนะครับผม วุ่นวายนะครับผม ฟ้าหลังฝนก็อาจจะดีขึ้นนะครับ มีความสุขขึ้นนะครับผม ขอให้เพื่อนๆ ก็มีความสุขทุกๆ ท่านนะครับ นะครับ ให้เป็นเหมือนดังชีวิตเหมือนดังฟ้าหลังฝนนี่แหละนะครับ สดชื่นเย็นตาเย็นใจนะครับผม ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกไลค์ทุกเลิฟด้วยนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับผม เนี่ยๆ เห็นไหม แต่สังเกตดู สงกรานต์จะสังเกตดูนะ สังเกตดูดอกคูณนะครับ ดอกคูณออกดอกก็แสดงว่าใกล้สงกรานต์แล้วนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามา เพื่อให้กำลังใจนะครับเพื่อนๆ ครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆ ครับผม